เอา
ครับ
ท่านก็เคยมาภาวนาอยู่ถ้ำนะ ถ้ำนี้เรียกว่าถ้ำห้าอรหันต์
ถ้ำห้าอรหันต์
ใช่หมายถึงว่าสถานที่ที่ พระท่านมาบำเพ็ญจนกระทั่งสำเร็จมรรคผล
โอ้โห ตรงนี้นี่ผมไม่เคยเห็นภาพ
เนี่ยภาพนี้สวยมากเลย
น้อยมากฮะ ผมไม่รู้ว่าตรงไหนของที่นี่ฮะอ๋อ
นี่คือ Unseen in Thailand เลยนะ
ฮะ
ลานช้างโบราณ
อ๋อคือช่างสมัยก่อน
ช่างสมัยก่อน
เป็นคน ปั้นใช่ไหมครับ
เป็นคนปั้น ไม่ใช่โรงหล่อจากกรุงเทพหรือโรงหล่อในปัจจุบัน
ครับ
เป็นการศิลปะโบราณ
อันนี้เศียรของช้างใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้เป็นเมื่อก่อนนี้มีช้างอยู่ที่นี่เมื่อไหร่ที่มีพระมาบำเพ็ญ บารมีที่นี่จะมีช้างอยู่ ใกล้ๆถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเรียกว่าช้างโพธิสัตว์อย่างเนี้ย
อ๋อฮะ
พอช้างเสียชีวิตลงเขาก็จะเหลือกระโหลกไว้อยู่ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ของจริงเลย
ครับ
สัมผัสได้อนุญาตให้สัมผัสได้ ดูเหมือนจะมีรอยสลักอยู่นะ แต่เรามองไม่ชัด ไม่รู้ว่า
อ๋อฮะ เป็นภาษาขอมป่ะครับพระท่าน
ไม่หรอกน่าจะปัจจุบันนี่แหละ แต่เราก็มองไม่ออก
โอ้โห ใช้อะไรสลักนะครับถึงลึกลึกขนาดนี้
บรรยากาศมันได้ เราก็บอกหลวงปู่ว่า ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาพัฒนา
อ๋อฮะ
ให้มันมีจิตวิญญาณของโบราณอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
และนี่ประตูโขงดูสินี่คือประตูโขงที่ยิ่งใหญ่ในอดีตเลยนะ
ครับ
และนี่คือเขตวัด
อ๋อ
พวกนี้เขาเข้ามาบนบานศาลกล่าวตามภาษาความเชื่อรุ่นเก่า
เข้ามาบนบานศาลกล่าวครับ
อันนี้น่าจะเป็นสิงห์นั่นแหละแต่ว่าเป็นศิลปะ ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ มันก็จะมี ที่บูชาสมมุติว่าเป็น ที่ประทับของพระพุทธเจ้า
ฮะ
ปางวัดป่าเลไล
อ๋อฮะ
หมายถึงว่าวัดป่าเลไลพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาแล้วมีช้างมา มีช้างมีลิงเอาผลไม้มาถวายนะ
ครับ เมื่อก่อนช้างอยู่ที่นี่นี่คือในการใช้ในการเดินทางถูกไหมฮะพระท่าน
ไม่ช้างป่าไม่ใช่ช้างไม่ใช่ช้างเลี้ยง
อ๋อช้างป่าอ๋อ
ช้างธรรมชาติ เราก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นะให้มันได้อารมณ์ให้ซึมซับบรรยากาศแบบนี้นะ
ครับ
บอกหลวงปู่ว่าห้ามพัฒนาห้ามให้ไฟฟ้าเข้ามาห้ามให้ ถนนคอนกรีตเข้ามามันจะหายเลยอารยธรรม
อริยธรรม ตรงนี้ถ้า พาพระใหม่ๆมา นั่งวิปัสสนาผมว่า น่าจะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะฮะได้จะได้เจอแล้วก็จะได้สัมผัส
มันต้องสัมผัสจริงๆ
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ เป็น